ตื่นกันยัง Morning morning วันนี้จะพาไปปลูกเมลอนจะพาไปปลูก ผัก วันนี้วิจะไปปลูกซื้อดินมาแล้วไปก่อนจะไปปลูกไปออกกำลังกายเมลอนล่อนเลย มีคนถามมาบอกว่าการที่จะทำให้ เมลอนร่อนเลยเมลอนร่อนเลยไปปลูกเมลอน จากสวน เมลอนร่อนเลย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  เมลอนร่อนเลย ดึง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  เมลอน อุ้ย โอ้นี่บ้าง อันนี้เป็นเมลอนนะคะแตงไทยใช่ไหม วิหน้า vivi หน้าสดหน้าสดหน้าคนสวนหน้าคนสวนหน้าคนสวน เมลอนละเลยเมลอนออกกำลังกายก่อนที่จะไป ปลูก ดอกไม้ปลูกผักปลูกไว้แล้วก็บินกลับไทยเลยปลูก ปลูกให้เจ้าของใหม่เขา ชม vivi ว่าโอ้ย ที่เขาซื้อบ้านนี้เขาไม่ใช่ว่าเขา ไม่ดูเรานะคะเขาบอกว่าชม บ้านทำสะอาดเรียบร้อยสวนก็สวย แต่คนขี้เหร่ไม่เป็นไร นะคะ ตอบคำถามก่อน เอา ให้มาทำหมอนดิ ตอบคำถามก่อน มีคนบอกว่า ตอนนี้ ขอบคุณมากค่ะ มีน้ำอยู่สองขวดดื่มน้ำสองขวดต่อวันแปลว่า สุขภาพเสียงมาแล้ว <laughs> ไปเที่ยวลมในเรือไปเที่ยว ชีวิตอยู่บนเรือ ความสุข นะคะน้ำสองขวด ตอบคำถามเพราะว่า จากเพื่อนที่เขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง vivi บอกให้กายภาพบำบัด ไปจุ๊บไปจุ๊บทำเอาไปทำกับแลกเปลี่ยนกัน มีน้ำอยู่สองขวดนะคะค่อยๆตอนนี้มือเขา สาเหตุแลกเปลี่ยนเพราะว่า vivi ก็เรียน จบ therapy นะคะอย่างผมเราเนี่ยเราก็ต้อง therapy เพราะว่าเราแก่มันหงอกเราก็ต้อง therapy เหมือนกัน ทุกอย่างเป็นนิ้วมือ อันนี้เป็นแม่หมอนะนี่วันนี้จะมา ไม่ใช่มาออกกำลังกายล่อนล่อนล่อนเลยเมลอนล่อนเลยเมลอนล่อนเลยอย่างเดียวนะคะให้ความรู้จับ ดีๆมีเพื่อน มีพี่คนหนึ่งเขาถามมา อายุเกือบเกือบเท่ากัน แต่ตอนนี้เขา เราแก่ตัวมาวิถึงมือไม้เราต้องขยับเขยื้อนนะคะ เวลาท่านั่งท่ายืนท่าอะไรเราต้อง ดัดนะคะ มือเขาเป็นแบบนี้อ่ะ คืออะไรแบบนี้ มือสั่น ลักษณะเวลาจับของอย่างนี้มันจะร่วง vivi ก็เลยบอกว่าให้ ให้หาก้อน ก้อนในถ้าไม่มีลูกยกน้ำหนักก็เอา น้ำอย่างนี้วัด vivi เป็นคนง่ายๆเรียน บำบัดตัวเองน้ำสองขวด เพราะว่า ยกขึ้นอย่างนี้ให้ ยกขึ้นยกลงยกขึ้นนะคะ แล้วก็ ดื่มน้ำเยอะๆ กล้ามเนื้อเขาอ่อนแรง อันนี้วิธี สำหรับคนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่อยๆนะคะ ทำทุกวันวันละยกขึ้น ยกลง ป้าจุ๊บเอาไปนำเทอราพีได้ ป้าจุ๊บแกดูแลคน ป่วยนะคะ คนใจดีนะที่ดูแลคน นะคะ แลกเปลี่ยนกัน นะคะ แล้วก็ ทำให้แขนเรียวขาเรียวด้วย นะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาดีขึ้นเขาสามารถจับของไม่ร่วงแล้วนะคะ สิ่งไหนดีๆเราก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ เหมือนกับ อย่างบางคนบอกว่า มีเพื่อนสะกิด <laughs> ไปทานกับ ไปทานอาหารวันนี้ ให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันเล็กๆน้อยๆไปทานอาหารแล้วเป็นอย่างไร มีคนมาสะกิด มีโต๊ะข้างๆมาสะกิดบอกว่า vivi ทำไมคนคน ทำไม มีคนมาสะกิด <laughs> ทำไมเวลาเธอนั่ง ทำไมเธอหลังตรง เอ้า vivi ก็นั่งสมาธิ เวลานั่งทานข้าวเราก็จะ ช้อนส้อม ช้อนส้อม นั่ง เขาบอกว่าทำไมท่านั่งเธอมัน นั่งตรงเธอ ทำไมเธอไม่นั่งอย่างนี้ นั่งหลังค่อมค่อม อันนี้มันเสียบุคลิกนะคะ เพราะว่าวิ ฝึกสมาธิ นั่งสมาธิ สันหลังจะตรงอย่างเงี้ย ถ้าไม่ตรง นะคะ แลกเปลี่ยนกัน เราจะนั่งทำงานนั่งทำโน่นทำนี่ นั่งทานข้าว เราก็ไม่เสียบุคลิกภาพนะคะ เอาไปทำดูฝึก แล้วก็ตอนนี้เราอายุเยอะแล้วเราก็ต้องยิ่งต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ vivi ทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าเราเป็นแม่บ้านเราต้องฉลาดแล้วก็ต้องเฉลียวนะคะ ถ้ามันถ้างั้นก็ไม่ชนะใจ คน เราก็ต้องดูแลครอบครัวเราไม่ชนะใจคุณสามีมีหลายๆคนที่บอกว่าเอ้าเห็นคนที่มีเขามีกิจการเขายิ่งรวยเขายิ่งทำงานเขาตื่นแต่เช้าตีสี่ตีห้านี้ไปแล้วค่ะบางก็เหมือนแม่ค้าบ้านเราเนาะจะลงตลาดตีสองนั่นแหละแล้วก็ทุกอย่างมันต้อง therapy เห็นไหมผมไปวิ่งออกหมดแต่ก็ต้อง therapy บางทีเรานวดนวดดึงดึงทำนวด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 ทุบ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 เส้นผมให้มันแข็งแรงเพราะว่าเราแก่แล้วทุกอย่างมันร่างกายของเรามันต้อง therapy ใช่ไหมคะดูสินั่งขนาดนั่งนี่ยังออกกำลังกายท่านั่งได้ยกขึ้นไปไหล่นะหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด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 โยกเข้าไปโยกเข้าไปนะคะความเล็กๆน้อยๆมาแลกเปลี่ยนกันนะคะในสูตรธรรมชาติในการทำ therapy บำบัดบางคนอันนี้เพื่อนเขาบอกว่าตอนนี้เขาจับปากกาเขียนนะบางคนเพราะว่ามันมันเขาเรียกกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมมือมือสั่นๆอย่างเงี้ยตอนนี้เขาวิก็เลยแนะนำให้บอกว่าฝึกขยับยกขึ้นยกลงตอนนี้เริ่มจับของเริ่มทัพพีไม่ร่วงทำกับข้าวเพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนกันวัยๆเท่ากันกับ vivi นี่แหละวัยเดียวกันตามวัยหกสิบสองปีเรามีอะไรเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะคะเพื่อนเดี๋ยวก็จะไปทำสวนวันนี้ป้านเมื่อวานนี้ตำแตงเอ้ยพูดแล้วจะไปตำเดี๋ยวค่อยวันนี้ยามเก้าผู้เฒ่าได้กบตำแตงสดสะใจพอได้สดพริกเห็นไหมวิหายเป็นหวัดเป็นไข้เลยไปลงเรือใหญ่ไปเที่ยวอิตาลีเจ็ดวันโอ้ยบ่บ่ได้กินพริกกินปลาแดกปลาร้ามันก็เลยเป็นไข้ <laughs> ไปละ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  ออกกำลังกายด้วยเมลอนออกอยู่บ้าน ดึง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  เดี๋ยวจะไปปลูกผักแล้ว เอาไปทำตามนะคะ แลกเปลี่ยนกันเพื่อนๆ ความรู้เล็กๆน้อยๆใกล้ตัวเรา บ๊ายบาย